สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่บีจะพามาดูเทคนิคการเอาเสียงเพลงประกอบนะคะ แล้วก็ข้อความใส่เข้าไปในคลิปวิดีโอของเรานะคะ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่ KineMaster เหมือนเดิมนะคะ จิ้มเข้าไป เลือกตรงสร้างใหม่นะคะ เลือกมีเดียค่ะ แล้วเราก็ไปเลือกภาพถ่ายนะคะ ที่เราจะเอามาลงในคลิปของเรานะคะ นี่บีจะเลือกมาสัก3รูปนะคะ เราก็เลือก จิ้มมาได้เลย หลังจากที่เราได้รูปตามจำนวนแล้วนะคะ เราก็มากด play ดูนะคะ เราก็มาดูนะคะว่าหลังจากที่ว่าภาพเขาเล่นต่อเนื่องแล้วเราพอใจภาพที่เราเลือกมาหรือยัง ถ้าเราอยากได้เพิ่มเราก็เลือกเพิ่มได้เลยนะคะ หลังจากที่เราคิดว่าโอเคเราพอใจรูปที่เราเลือกมาแล้วนะคะ เราก็ไปที่ layer ค่ะ เพื่อที่จะเพิ่ม ข้อความนะคะ ไป layer ปุ๊บ ไปเลือกที่ตัวอักษรค่ะ แล้วเราก็พิมพ์ข้อความไปได้เลยนะคะ ว่าเราจะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์เสร็จกด ตกลงนะคะ ตกลง หลังจากได้ข้อความมานะคะ เราสามารถใช้มือของเราปรับแต่งขนาดได้เลยนะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง แล้วก็ขยายขนาดได้เลย ตามที่เราอยากได้นะคะ ว่าจะวางตรงไหน ถ้าเราจะเปลี่ยนตัวอักษรนะคะ เราไปเลือกที่ ตัว AA ค่ะ เพื่อที่จะเลือกฟอนต์ เลือกแบบของตัวหนังสือที่เราต้องการนะคะ เลือกได้เลยว่าเราจะเอาแบบไหน หลังจากเราเลือกแบบที่เราต้องการแล้วนะคะ แล้วก็มาปรับขนาดให้พอดีนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนสีตัวอักษรด้วยการกดเลือกสีกันค่ะ เลือกตรงแถบตรงนี้นะคะ จะมีสีให้เราเลือกนะคะ เราก็ไปเลือกสีที่เราต้องการได้เลย แล้วก็จิ้มตรงสีได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราสามารถมาเลือกขอบตัวอักษรได้ว่าเราจะใช้เป็นขอบหรือว่าจะเป็นเงาอย่างนี้นะคะ เราก็เลือกสีขอบได้เลย ส่วน B จะเลือกสีชมพูนะคะ เป็นขอบนะคะ เราสามารถมาปรับความหนาของขอบตัวอักษรของเราได้นะคะ ด้วยการเลื่อนด้านล่างเนี่ยค่ะ เลื่อนไปซ้ายขวาตามขนาดที่เราต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ลองกด play ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าเราต้องการให้ข้อความที่เราพิมพ์นี้นะคะ อยู่ยาวไปจนถึงภาพสุดท้ายนะคะ เราก็ไปแตะตรงแถบสีเหลืองนะคะ แล้วก็เลื่อนมาจนสุด ให้สุดถึงภาพสุดท้ายเลยนะคะ ลากยาวเลยค่ะ จากนั้นเราก็กด play เพื่อเช็คดูอีกรอบหนึ่งค่ะต่อไปเราจะพิมพ์ข้อความเพิ่มนะคะ แล้วก็มาที่เดิมนะคะ มาที่ layer แล้วก็เลือกตัวอักษรเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็พิมพ์ข้อความ พิมพ์เสร็จก็กดตกลงนะคะ ทำเหมือนเดิม แล้วก็มาปรับขนาดตัวอักษรเหมือนเดิมเลยนะคะ ใช้มือเลื่อนปรับขนาดได้เลยไปเลือกแบบฟอนต์ตัวอักษรแล้วก็เข้าไปที่เดิมนะคะ เลือกที่ AA แล้วก็ไปเลือกภาษาไทย แล้วก็มาปรับแต่ง เปลี่ยนสีอักษรนะคะ ก็จิ้มเหมือนเดิม ไปเลือกสีนะคะ รอบนี้บีจะใช้ตัวอักษรสีชมพูนะคะ แล้วก็จิ้มเลือกสีชมพูเข้าไป และเราก็มาเลือกที่ขอบ รอบนี้บีจะใช้ขอบสี อันนี้ลองสีดำนะคะ ลองไปเลือกสีขาวดูนะคะ แล้วก็จิ้มเลือกสีได้เลย จากนั้นก็ลองกด play ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ เราอยากให้ตัวหนังสือ อยู่ไปจนถึงภาพสุดท้ายนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิม แตะเป็นแถบตรงสีเหลืองๆนะคะ แล้วเราก็ลากไปจนสุด ให้ถึงภาพสุดท้ายเลยนะคะ เช็คความเรียบร้อย แล้วก็ปรับขนาด ตามที่เราอยากได้อีกนิดนึงนะคะ เราก็ลองเพลย์ดูทั้งหมด ว่าเราจะปรับตรงไหนได้ หลังจากที่เรามาปรับแต่งตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็มากด play เพื่อเช็คความเรียบร้อยอีกรอบหนึ่งว่า ถูกใจหรือยัง ต้องปรับแต่งตรงไหนบ้าง เราก็มาดูอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราเช็คภาพและ ตัวข้อความเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดไป เราก็จะมาสอนใส่เพลงนะคะ กดที่ Audio ค่ะ เพลงค่ะ จากนั้นนะคะจะมีชื่อเพลงให้เราเลือกตรงฝั่งด้านขวานะคะ เราก็เลือกลอง กดฟังดูทีละเพลงนะคะ หลังจากที่เราได้เพลงที่เราชอบแล้วนะคะ เราก็กดตรงเครื่องหมายบวกนะคะ จากนั้นเราก็มากดตรงเพลงนะคะ เพื่อฟังเพลงแล้วก็เช็คภาพ อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราเช็คภาพและเสียงเรียบร้อยแล้วนะทำการบันทึกวีดีโอได้เลยค่ะ ก็รอจนกว่าจะบันทึกเสร็จนะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อย คลิปนี้แม่บีขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีเทคนิคดีๆมาฝากใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย